สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะมาสอนวิธีการหารายได้เสริมออนไลน์นะครับโดยที่เราไม่ต้องลงทุนสักบาทเดียวนะครับในการถอนเงินนะครับจะถอนอยู่ที่400 บาทนะครับใครที่อยากมีรายได้เสริมโดยที่ไม่ต้องลงทุนไม่ต้องเสียเงินสักบาทเดียวนะครับมีมือถือ1เครื่องก็สามารถทำได้นะครับมือถือเนี่ยจะเป็นระบบของ Android หรือว่า iOS เนี่ยก็สามารถทำได้เลยทำได้ไม่จำกัดเพศไม่จำกัดวัยนะครับใครที่กำลังมองหาช่องทางการหาเงินออนไลน์ฟรีดูได้ในคลิปนี้ฝากกดไลค์กันด้วยนะครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี ชาแนลนะครับวันนี้นะครับผมก็จะมาสอนวิธีการหารายได้เสริมฟรีจำนวน400 บาทโดยที่เราไม่ต้องลงทุนสักบาทเดียวนะครับมีมือถือ1เครื่องก็สามารถทำได้เลยจะเป็น Android หรือว่า iOS ก็สามารถทำได้นะการรับเงินเข้าในส่วนของกระเป๋า Shopee Pay เท่านั้นนะครับใครไม่มี Shopee Pay เนี่ยก็ไปหาสมัครกันได้นะใน Google นะครับหรือว่าใน YouTube เนี่ยก็มีคนทำคลิปสอนค่อนข้างเยอะนะครับสำหรับตัว Shopee Pay เนี่ยจะใช้งานเหมือนกับแอป True Money Wallet เลยซึ่งเราสามารถนำตัวยอดเงินนะครับใน Shopee Pay เนี่ยเอาไปซื้อของต่างๆในแอป Shopee ก็ได้หรือว่าใช้ในการจ่ายบิลจ่ายค่าไฟค่าตั๋วเครื่องบินนะครับตั๋วหนังนะครับสแกนจ่ายพร้อมเพย์ก็สามารถทำได้เนาะหรือถ้าเราจะเอาไปใช้เป็นเงินสดโดยการโอนเงินไปที่บัญชีธนาคารเนี่ยก็ทำได้เหมือนกันแล้วเราจะมีรายได้เข้าตัว Shopee Pay ได้อย่างไรได้บ้างเราไปดูวิธีการทำในคลิปฝากกดไลค์ได้เลยนะครับก่อนอื่นเลยนะครับเราต้องดาวน์โหลดแอปที่ใช้ในการหาเงินออนไลน์กันก่อนนะครับตัวแอปเนี่ยดาวน์โหลดได้ฟรีทั้ง Android และก็ iOS เนาะส่วนใครที่เคยดาวน์โหลดไปแล้วเคยทำเงินไปแล้วเนี่ยสามารถคอมเมนต์รีวิวเป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆคนใหม่ที่เพิ่งจะเริ่มหารายได้จากตัวนี้กันนะครับเดี๋ยวเรามาดาวน์โหลดแอปกันก่อนนะสำหรับตัวแอปที่ผมใช้ในการทำรายได้ออนไลน์นะครับก็จะเป็นตัวนี้นะครับมีชื่อว่า AttaPoll นะทำได้ฟรีนะครับดาวน์โหลดได้ฟรีไม่เสียเงินค่าดาวน์โหลดไม่เสียเงินในการใช้งานและก็ไม่ต้องเสียเงินในการซื้อแอปนะดาวน์โหลดได้ฟรี 100% นะครับในส่วนของการสอนนะครับก็ไม่ได้เรียกเก็บเงินใดๆเนาะสอนฟรีนะครับใครที่เคยใช้งานอยู่แล้วคอมเมนต์รีวิวด้านล่างได้ส่วนใครที่ยังไม่เคยอยากจะลองทำดูเนี่ยก็ลองดูให้จบก่อนหากสนใจค่อยพิมพ์ชื่อดาวน์โหลดตามชื่อนี้ได้แต่ถ้าเราค้นหาไม่เจอนะครับก็กดลิงก์ดาวน์โหลดไว้ก่อนได้นะตรงคอมเมนต์ปักหมุดจะมีลิงก์การดาวน์โหลดติดตั้งได้เลยนะครับการลืมเนาะก็กดติดตั้งไว้ก่อนแล้วก็ค่อยมาดูคลิปในส่วนของการใช้งานนะโอเคนะครับเมื่อเราติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็ให้เราทำการสมัครให้เรียบร้อยนะวิธีการสมัครนะครับก็จะมีวิธีการสมัครแยกไว้ให้อีกหนึ่งคลิปด้านล่างนะครับสามารถกดเข้าไปดูขั้นตอนวิธีการสมัครก่อนได้นะสำหรับเพื่อนๆคนใหม่ที่เพิ่งดาวน์โหลดครั้งแรกอาจจะยังไม่เข้าใจขั้นตอนการสมัครดูตามคลิปวิดีโอด้านล่างเพิ่มเติมได้นะผมมีทำคลิปแยกไว้ให้นะครับหลังจากที่เราสมัครเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็เข้ามาในแอปได้เลยมาดูขั้นตอนวิธีการทำรายได้จากแอปนี้กันว่าเราจะเริ่มตรงไหน ทำอะไรได้บ้างจากแอปนี้นะครับ ในส่วนของเมนูด้านล่างนะครับ มีทั้งหมด 4 เมนู เป็นเมนูภาษาอังกฤษทั้งหมดเลย ไม่ต้องกลัวว่าเราจะใช้งานไม่เป็น เพราะว่าอ่านภาษาอังกฤษไม่ออก ถ้าเราดูคลิปนี้จบเราใช้งานเป็นแน่นอน เรามาดูที่เมนูที่ 4 ก่อนเลย เมนู My Profile ที่เป็นรูปคนเนี่ยจำแค่เป็นรูปสัญลักษณ์ก็พอเนาะ ในหน้านี้จะมีเมนูต่างๆ เพิ่มเติมนะครับว่าตรงนี้เนี่ยคืออะไรนะครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายให้นะ เริ่มจากตัวที่1นะครับ ตัวนี้เนี่ยจะเป็นการช่วยเหลือนะครับผมเมื่อเราเจอปัญหา เราอยากจะแจ้งแอดมินตามหัวข้อเลยนะครับ มีอะไรบ้างนะครับ ก็เรามาดูนะในส่วนของการ Open นะครับ ก็คือการเปิดการใช้งานต่างๆนะครับ ถ้าเราไม่ค่อยเข้าใจแล้วก็สามารถมาดูตามหัวข้อนี้ได้ Survey Game Task Payment Referral แล้วก็ Other นะครับ ก็คือการทำตามหัวข้อต่างๆนะครับ ถ้าเราติดปัญหา เราอยากจะแจ้งเรื่องการทำเงินนะครับ การทำแบบสอบถาม แล้วก็เข้ามาทำตรงนี้ มาแจ้งตรงนี้ได้ ในเรื่องของเกม ในเรื่องของการถอนเงินนะครับ ก็มาแจ้งตรงนี้ได้เนาะ ข้อที่ 2 จะเป็นในส่วนของ Profile Data นะครับ ในการกรอกข้อมูลส่วนตัวของเรานะครับ ก็คือเหมือนกับการตอบแบบสอบถามโปรไฟล์ตัวเองนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ ในส่วนของตามหัวข้อต่างๆ แล้วก็ตอบลงไปทุกข้อเลย เป็นการอัปเดตข้อมูลของเราเนาะ ต่อไปอันที่ 3 ตัวที่3เนี่ยจะเป็นในส่วนของการกรอกรหัสของการเชิญเพื่อนนะ ถ้าเรามีรหัสโค้ดของเพื่อนที่เขาเชิญเรามาเนี่ยเขาแนะนำเรามาเขามีรหัสโค้ดมาให้เราด้วยเนี่ย เราก็นำโค้ดมากรอกตรงนี้ได้ ถ้าใครไม่มีก็ไม่ต้องกรอกก็ได้ แต่ของผมจะขึ้นไว้ทางด้านขวามือเนาะ จะกรอกหรือว่าไม่กรอกก็ได้ อันนี้ก็แล้วแต่เพื่อนๆเลย เพราะว่ามันไม่ได้มีผลในเรื่องของการใช้งาน การกรอกโค้ดก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางในการ support นะครับผม อันนี้เราไม่ต้องกรอกก็ได้ตามความถนัดนะ ต่อไปตัวที่3ตัวที่4นะครับ การแจ้งเตือน การแจ้งเตือนเนี่ยจะแจ้งเตือนเมื่อมีงานเข้ามาให้เราทำ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางที่อยากจะให้เราเปิดการแจ้งเตือนนะครับ เพราะว่าถ้าเราไม่เปิดเวลามีงานแจ้งเตือนเข้ามาเนี่ยเดี๋ยวเราจะไม่รู้เนาะ เพราะว่ามันจะแจ้งเตือนมาที่หน้าจอของเราเลยนะครับ Location นะครับ อันนี้เราไม่ต้องแก้ไขอะไรนะ เพราะว่ามันไม่สามารถแก้ได้อยู่แล้ว แล้วก็การ log out นะครับ คือการออกจากระบบ ส่วนการ delete เนี่ยก็ไม่แนะนำให้เรากดเนาะ เพราะว่ามันจะเป็นการลบบัญชีของเราออกเลยนะครับ อันนี้ห้ามนะ มาดูที่เมนูที่ 1 Earn นะครับ ที่เป็นรูปเหรียญดอลลาร์ตรงนี้ ตรงนี้เนี่ยจะเป็นงานให้เราทำนะครับ งานเนี่ยจะเป็นการทำแบบสอบถามเนาะ ค่าตอบแทนก็ตามรายได้ที่เขาขึ้นเลย ตรงนี้เนี่ยจะเป็นค่าเงินบาทนะครับ ค่าเงินบาทเลยนะครับ 1 งานก็แล้วแต่ว่าเราดวงดีเจองานเท่าไหร่ บางครั้งก็100 1,000 500 ก็มีนะครับ แล้วแต่ช่วงเนาะ บางวันเราอาจจะดวงดีนะครับ ได้รับงาน 40 50 เข้ามา 2-3 งานเลย อันนั้นก็อยู่ที่ดวงของเรานะครับ เพราะว่าเขาจะส่งงานเข้ามาให้เราโดยอัตโนมัตินะครับ เราไม่สามารถเรียกร้องงานได้นะ ต้องรองานเข้ามาเท่านั้นนะครับ อย่างเช่นตัวอย่างตรงนี้นะ มี 2 งานตรงนี้ที่เป็นหลัก 10 เนาะ 48 บาทกับ 12 บาทนะครับ อันนี้ก็ 60 บาทแล้วนะ ในการทำรายได้นะครับ ใช้เวลาทำแค่ไม่กี่นาทีนะครับ ไม่ถึง 1 ชั่วโมงเนาะในการทำ2งานนี้นะครับ แล้วก็มีด้านบนตรงนี้จะเป็นเกมในการเข้าเล่นทำเงินจากเกมเพิ่มเติม ตรงนี้เนี่ยน่าจะต้องทำในส่วนของแบบสอบถามก่อนนะครับ ถึงจะเปิดหน้าเกมแล้วก็เมนูต่างๆเพิ่มได้ ก็คือการใช้งานต่อเนื่องนั่นเองนะครับ ต่อไปก็จะเป็นในส่วนของ wallet นะครับ รูปกระเป๋าเงิน wallet ก็คือยอดเงินของเราที่เราสามารถแลกเปลี่ยนได้โดยการกดมาที่ cash out นั่นเอง cash out เนี่ยจะเป็นการถอนเงินนะ การที่เราจะถอนเงินเนี่ยก็จะมีเพียงแค่ 2 ช่องทางที่สามารถถอนเป็นเงินสดได้นะครับ ก็จะมีบัญชี Skrill แล้วก็บัญชี Shopee Pay สำหรับ Skrill เนี่ยก็สมัครค่อนข้างยากนะครับ ก็จะใช้งานคล้ายๆกับตัว PayPal อันนี้ผมก็ไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่เพราะว่าขั้นต่ำในการโอนออกจาก Skrill เนี่ยมันใช้ยอดค่อนข้างสูง แต่ถ้าเป็นตัว Shopee Pay นะครับขั้นต่ำก็สามารถโอนได้เลยนะครับ100 200นะครับก็จะมีค่าธรรมเนียมเพียงแค่ 20 บาทนะครับซึ่งค่าธรรมเนียมถูกกว่า Skrill เนาะก็จะแนะนำเป็นตัว Shopee Pay นะครับในการแลกขั้นต่ำเนี่ยจะอยู่ที่ 200 300 500 และก็ 1,000 นะครับถ้าเราสะสมยอดครบแล้วเนี่ยเราก็แลกได้เลย 1 วันแลกได้ไม่จำกัดจำนวนครั้งเนาะสมมุติว่าเรามียอดเงินในแอปนี้ 10,000 บาท 10,000 เลยนะเราอยากจะแลกครั้งเดียวเลยใน 1 วันแล้วก็กดเลือกไปที่ 1,000 เลย 10 ครั้งก็แลกได้ครับอันนี้เขาไม่ได้จำกัดจำนวนครั้งเนาะส่วนของรางวัลอื่นๆเนี่ยเราก็สามารถแลกได้เหมือนกันแต่เพียงว่าเราจะใช้เป็นเงินสดไม่ได้นะเงินสดจะได้แค่ Shopee Pay กับ Skrill นะครับไม่ได้ยากเลยนะครับผมทำการแลกเงินไปนะครับล่าสุดนะครับอยู่ที่ 400 บาทนะครับผมคือ 2 รายการนี้เนาะเป็นรายการ 200 นะครับอันนี้แลกไปได้รับเรียบร้อยแล้วนะครับต่อไปเป็นเมนูที่ 3 เมนูที่3เนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของการแนะนำหรือว่าเชิญเพื่อนนะครับอันนี้ก็อยู่ที่เราเองว่าเราจะแนะนำหรือว่าไม่แนะนำซึ่งการแนะนำเพื่อนเนี่ยก็จะได้รับค่าคอมมิชชั่นนะครับอยู่ที่ 10% ของรายได้ของเพื่อนนั่นเองนะครับก็สามารถไปเชิญต่อได้โดยการแชร์ลิงก์ออกไปนะครับต่อไปเราไปดูที่วิธีการถอนเงินกันนะสำหรับวิธีการถอนเงินนะครับก็ให้เรากดที่เมนู Cash Out นะครับหรือว่าเมนู Wallet ก่อนนะครับจากนั้นเนี่ยก็เลือกไปรายการที่เราต้องการถอนนะครับก็คือตัว Shopee Pay นะเลือกรายการ 200 บาทกด Redeem Card ด้านล่างนะครับแล้วก็ให้เรากดโอเคนะครับเพื่อที่จะยืนยันการถอนเงินของเราเนาะแล้วก็ให้เรากดคำว่าเรียกร้องนะครับเพื่อที่จะทำการตรวจสอบในการกดรับรางวัลจากนั้นเนี่ยเขาก็จะให้เรากดคลิกดูบัตรนะครับกดคลิกดูตรงนี้ได้เลยพอเรากดคลิกดูเสร็จเรียบร้อยปุ๊บเนี่ยมันก็จะขึ้นนะครับคำว่าเติมเงินด้านล่างให้เรากดเติมเงินได้เลยหลังจากที่เรากดเติมเงินเสร็จปุ๊บเนี่ยเขาก็จะขึ้นให้เรากรอกเบอร์ของ Shopee Pay เรากรอกเสร็จแล้วก็กดเติมเงินได้เลยนะอันนี้ผมก็ทำการแลกอีก1รายการนะครับวิธีการทำก็เหมือนเดิมเลยนะครับเติมเงินสำเร็จเรียบร้อยแล้วนะครับทั้งหมด2รายการนะเราก็เข้ามาดูในแอปนะครับก็จะมีการแจ้งเตือนตรงนี้นะครับเป็นประวัติการถอนเงินจำนวน200นะครับที่เราแลกไปนะครับก่อนหน้านี้ก็แลกไป 1,000 แล้วก็ 200 นะก็ได้รับเงินปกติเหมือนเดิมเลย การใช้งานของแอปนี้ก็ไม่ได้ยากอะไรนะครับทำฟรีได้เงินจริงแน่นอนนะครับ ใครที่ยังทำเงินจากแอปนี้อยู่ก็ฝากคอมเมนต์รีวิวด้านล่างคลิปนี้ได้เลย ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสวัสดีครับ